บ่อยากฮะ
ว้าย
ยัน
งูสิงดงติ
ครับ
ว้าดคือดำคักดำเนี่ยแท้
กินดง กินดง
ตัวบักใหญ่เลยเด้อจ้า พี่น้องจ้า โอ้ย เฮ้ย มันแล่นเข้าแล่นออกอยู่ลองปล่อยมันมึงปล่อยไป ปล่อยไปทางพี่
ดู
ปล่อยไปทางพี่
ไปกิน
ปล่อยมึงสิไปทางไหน เว้ย <laughs>
โอ้
โอ้ยตัวบักใหญ่เลย